ก็คลิปนี้เราจะขออธิบาย การออกหน่อหรือการเจริญเติบโตของไผ่ตงลืมแล้งนะทุกคนหรือว่าไผ่ชนิดใดก็ตามเนาะ ที่เรารู้จักถ้าปลูกจากกิ่งนะกิ่งพันธุ์ที่แบบกิ่งตอนหรือกิ่งชำก็ตามนะทุกคน ก็คือไผ่จะไม่ได้โตจากกิ่งจากขนาดกิ่ง ที่ เป็นกิ่งพันธุ์หรือจะเป็นต้นแม่นี่นะ นี่ เห็นไหมเรามีตัวอย่างมาให้ดูก็คือ นี่เป็น กิ่งพันธุ์ที่เป็นกิ่งแม่กิ่งหลัก นี่ใหญ่ ใหญ่ไหมใหญ่กว่ากันนะ ใหญ่กว่ากันเลยนี่ มาเทียบกับกิ่งนี้เนี่ย เทียบกัน เอามาเทียบกันดูดินี่กิ่งใหญ่ นี่คือ กิ่งเล็ก กิ่งเล็กที่ใครๆก็บอกว่ามันเล็กเกินไปอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ แต่มาดูหน่อที่มันออก นี่หน่อที่ออก นี่หน่อที่ออก ขนาดเท่ากันไหม เท่ากัน เพราะอะไรเพราะว่าสารอาหารในถุงมันได้เท่ากัน แล้วเราก็ลดปุ๋ยพร้อมกันเห็นไหม ก็คือความใหญ่ ของกิ่งนี้ มันไม่ได้ช่วยให้หน่อใหม่มันใหญ่กว่ากันเท่าไหร่เลย มันอยู่ที่ สารอาหารมากกว่า นะก็คือถ้าเราไปปลูกลงแล้วเขาได้สารอาหารเต็มที่ภายใน2เดือนแรกที่เขาระยะเวลาให้หน่อแรกเขาถ้าเกิดมันได้ปุ๋ยได้ปุ๋ยคอกอะไรอย่างนี้ได้น้ำพอ มันก็จะ ทำให้ขนาดหน่อแรกมันโต วันนี้อาจจะแบบเท่าหัวแม่มือเงี้ย หน่อแรกส่วนใหญ่ก็เท่าหัวแม่มือนี่แหละ เราให้เอาลำต้นไปปลูกนะหน่อแรกมันก็ไม่ได้ขึ้นมาเท่าแขน ถ้าพูดถึงไผ่ตงลืมแล้งนี่แหละนะ ส่วนไผ่ชนิดอื่นที่แบบถ้าลำ 5-6 นิ้วงั้นอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งก็ไม่รู้ว่าหน่อแรกมันจะโตไหมเพราะเราไม่เคยทำต้องบอกแบบนี้แต่นี่พูดถึงไผ่ตงลืมแล้งนะ ที่เคยเอาเง่าปลูกหน่อแรกมันก็ขึ้นมาก็เท่า หัวแม่มือนี่แหละนั่นแหละ นะ เนี่ยก็จะเอาพามาให้ดูให้มันเห็นภาพชัดว่า ต่อให้กิ่งใหญ่หรือกิ่งเล็กหน่อแรกมันก็ ออกมาขนาดเท่ากันถ้าได้รับสารอาหารเท่าๆกัน ฉะนั้นคือถ้าอยากให้ หน่อแรกมันโตเราก็ดูแลให้ดี ดูแลกิ่งพันธุ์เนี่ยที่เราลงปลูกเนี่ยให้ดีรดน้ำใส่ปุ๋ยให้ดี แต่มันก็ถึงหน่อแรกมันเท่านี้ถ้าเราดูแลดีหลังจากนี้เดี๋ยวหน่อสองมันก็โตเอง ภายในระยะเวลา 7-8 เดือนยังไงมันก็ได้ถ้าเราดูแลนะแต่พูดถึงว่าถ้าจะโกงมันเลยนะมันก็ ยากทุกคนมันต้องล้อมเง่าแล้วล่ะเอาไปปลูกนะ ล้อมเง่าไปปลูกก็จะ 7-8 เดือนเหมือนเดิมเพื่อจะได้ระยะเวลากับขนาดนะประมาณนั้นโอเคก็คือเรามาอธิบาย คร่าวๆให้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจแล้วคนที่บอกเอาแต่กิ่งใหญ่ๆไปปลูกเงี้ยใหญ่ไปปลูกทิ้งไม่ดูแล มันก็ได้ลำเล็กเหมือนเดิมต้องบอกเนี่ยหน่อแรกนี่ก็เป็นลำแรกนี่ มันเท่ากันไหมเนี่ยมันก็เท่าๆกัน นี่หน่อแรกมันก็เป็นลำแรกนี่คือลำแรกของไผ่นะ มันก็ขนาดเท่านี้แต่เราดูแลนี้ดีมันแข็งแรงใบมันเต็ม หน่อที่สองมาเนี่ยมันจะชี้ชัดว่าลำไหนมันได้กินสารอาหารมากกว่ากันหรือถ้ามันเท่ากันหน่อที่สองมันก็จะเท่าหัวแม่มือประมาณนั้นนะ ให้เข้าใจตรงกันนะทุกคนอันนี้คืออธิบายให้คนที่ยังไม่เข้าใจเนาะ จริงๆแล้วหนึ่งกิ่งเท่ากับหนึ่งต้นบอกได้แค่นั้นทุกคน ก็หาเลือกซื้อกันแล้วกันเนาะ